สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกัน อี พี ที่ อี พี ที่ห้าหกเจ็ดนะคะ อี พี ที่ห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นคลิปของฉบับวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ หนึ่งร้อย บาทถึง สองร้อย บาทนะคะ พี่ๆ ราคาเริ่มต้นองค์ละ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อย บาทนะคะ ค่าจัดส่งนะคะ ไม่ว่าจะโอนเงินหรือเก็บปลายทางขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ ค่าจัดส่งไม่ว่าจะโอนเงินหรือเก็บปลายทางน้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ หนึ่งร้อย บาทถึง สองร้อย บาทนะคะ ในกองนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ในกองนี้ราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะพี่ๆ ส่วนท้ายคลิปจะเป็น สองร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวแม่ค้ามาแจ้งอีกทีนึงนะ ในกองนี้นะคะพี่ๆจะเป็นองค์ละ หนึ่งร้อย บาทนะ ในกองนี้จะเป็นองค์ละ หนึ่งร้อย บาท ส่วนท้ายคลิปจะเป็นองค์ละ สองร้อย บาท เดี๋ยวแม่ค้ามาแจ้งอีกทีนึงนะคะ ค่ะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก นะคะ หรือจะแอดไลน์มาที่เบอร์